Labs. Just kidding.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ดู skill ไนท์ ENE กันนะครับผมว่ามีอมตะนะครับ อ่า skill อมตะนะครับก็คือ Defense เนี่ยนะครับผมแล้วก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อ่าก็คือ skill นี้นั่นเองนะครับ ก็เมื่อได้รับความเสียหายจากฮิตสังหารนะครับ ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าที่จะได้รับอมตะนะครับ แล้วก็พลังชีวิตเนี่ยจะคงที่ที่หนึ่งเป็นเวลาสามวินาทีนะครับ อ่าแล้วก็มันจะมี cooldown นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับผม อ่า แล้วก็เราไปดูกันนะครับว่าไอ้ skill เนี่ยมันช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ไปที่สนามประลองนะครับอ่า ซึ่งสนามประลองตอนเนี้ย ในของผมเนี่ยได้อันดับสี่นะครับเพราะว่าสู้ร้อยกว่าล้านเขาไม่ไหวเนาะร้อยกว่าล้านเก้าสิบล้านครับ ก็มาดูกันครับผม ซึ่งอมตะเนี่ย พอผมเจอคนที่หนึ่งนะครับก็คือปูชิวนะครับ damage เขา แรงนะครับเขาเป็นอ่า Dark Lord สาย เอส ที อาร์ นะครับ อ่าก็มาดูกันนะครับ อ่าก็เข้าไปสู้นะครับ ซึ่งถามว่าสู้ได้ไหมมันก็พอสู้ได้ครับแบบถ้าเราวิ่งเข้าไปตรงๆนี้เราก็แพ้นะ เออเราแบบต้องมีชั้นเชิงนิดนึงแต่นี่คือแบบผมพลาดนะครับอืมกด skill อะไรไม่ทันเขาก็ตีแรงด้วยครับ เราต้องวิ่งวนนะเอาจริงๆถ้าเจอแบบ Dark Lord สายตีแรงๆครับ อ่านี่ผมก็มีอมตะแต่ก็ต้านไม่อยู่นะครับผมก็แพ้ไปครับ ต่อไปครับรอบสองผมก็แพ้อีกครับ เพราะว่าอมตะเราก็หมดไปแล้วเนาะอ่าแล้วก็เขาก็ตีแรงด้วยครับเรา stun เขาแล้วอ่ะแต่แบบหยุดเขาไม่ไหวครับ อ่า เนี่ยปักดาบอะไรโอ้โหโดนเขาสวนมาทีเดียวตายครับ อ่าอันนี้ก็ ถือว่าใครอยากเปลี่ยน Dark Lord เอส ที อาร์ นะครับก็ไปลองดูกันได้ครับซึ่ง skill เขาก็โหดเหมือนกันนะครับ <coughs> ต่อไปครับคนต่อไปก็ถ้าเป็น บิวนะครับผม บี ไอ ยู เนี่ยเนาะอ่า บิว ก็คือเขาเป็นอันดับสอง Dark Lord ENE นะครับ แต่จะแตกต่างกับคนแรกเนาะเพราะคนแรกเขาเป็น เอส ที อาร์ นะครับคนนี้ก็อาจจะไม่ถึก อ่าไม่ถึกนะครับเราก็สู้เขาได้สบายๆนะครับ อ่าเข้ามาแล้ว ครับอันนี้ก็วิ่งเข้าไปตรงๆนะครับกด skill auto ไปได้เลยครับ <coughs> ให้มัน auto ไปนะครับเพราะว่าเขาเป็น ENE เนาะเป็นสายถึกเหมือนเรา นะเขาไม่มีอมตะด้วยนะเรามีอมตะเราก็จะได้เปรียบเนี่ยขนาดเขา วี สิบสอง นะครับเขามีฟินิกซ์เนาะ อ่าเขาก็ตายเกิดมาแต่เราก็สู้สบายๆครับเพราะว่าเรามีอมตะอ่าไม่ตายเลือดเหลือสอง <coughs> ครับรอบที่สองอ่าเราไม่มีอมตะละ ครับ อ่าเราก็ตีเขาไปครับ อ่าอันนี้เขาโดน stun นะครับเพราะว่าเรามี skill เนาะ stun อ่าเราก็ตีเขาแบบชนะง่ายๆเลยครับ อ่า ต่อไปนะครับผมเราจะไปดูกันว่าถ้า ENE เจอกับ ENE เราจะไหวหรือเปล่านะครับ อ่าซึ่งก็จะเป็นชูการ์เคนนะครับ ชูการ์เคนเนี่ยเขาพลังเก้าสิบห้าล้านเนาะอ่า แล้วก็เวลาผมเข้าไปเจอเขาเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยตรงชูการ์เคนเนาะผมมันแพ้นะครับ อ่าเปิด replay ให้ดูนะครับ <coughs> อ่า ก็เป็น replay นะครับของเวลาเจอใน ENE เหมือนกันเนาะอัพ skill คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับแต่ CP เขาเยอะกว่า ครับเราก็จะเสียเปรียบเขาตรงนี้แหละครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสชนะนะครับถ้าเราเล่นดีๆเนาะ อ่านี่ก็เข้าไปสู้กัน ครับเราก็โดน stun ซึ่ง stun สามวิครับมันนานมากอ่าพอเราโดน stun ก่อนเนี่ยทำให้เราเสียจังหวะครับ แล้วเราก็จะตาม damage เขาไม่ทันอ่านะครับเราก็เลยแพ้เขาไปเลย ครับแล้วก็ชูการ์เคนคนนี้เขาเป็น วี สิบสอง ด้วยเนาะเขาก็มี Phoenix ด้วยครับ อ่ามันก็สู้เขายากนิดหน่อย ครับ เนี่ย นะครับเราโดน stun ก่อนอีกแล้วอย่างเงี้ยครับอ่าพอเราโดน stun เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับเราก็แพ้ไป ครับเพราะว่า stun มันเพิ่มมาสามวิเลยนะครับอ่าเป็นคุณสมบัติใหม่เนาะ อ่าซึ่งต่อไปนะครับผม เราก็จะมาดูกันว่าเวลาคนอื่นเข้ามาเจอ bot เราอ่ะเออแต่ bot เราอ่ะโหดนะครับเพราะว่า bot เราชนะทางบิวทางชูการ์เคนเนาะ เราก็ไปดูของบิวก่อนครับ ว่าทำไมเราชนะนะครับ ซึ่ง bot เวลาเรามีอมตะเนี่ยก็คือมันจะ reset อะไรทุกอย่างเนาะมันเหมือนแบบ อ่าเราโหดไปเลยครับอ่า เหมือน skill อะไรเรายังไม่ได้ใช้เลยครับ มันก็เลยแบบง่ายๆนะครับแบบเวลาเขาเข้ามาเจอเราเนาะ อ่าเนี่ยเวลาบิวเขาเข้ามาเขาก็เข้ามาตรงๆครับโดน stun เราไปเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับใช่ไหม เขาก็โดนเราตีรัวๆครับจนตายมี Phoenix ก็ไม่ช่วยอะไรครับเกิดมาก็โดนเราตีต่ออ่าแล้วเรามีอมตะเราไม่ตายอ่า พอรอบสองปุ๊บอ่ะ skill เขาต้อง cooldown เนาะแต่ bot เราอะ skill มัน cooldown ไว แบบเนี้ย อ่าพอเขาตีเข้ามาเราก็ตีคืนตีคืนอ่า เนี่ย เราเราสะท้อนแรงด้วยครับพอเราได้ตีปุ๊บอ่ะเขาก็สู้เราไม่ไหวละ อ่าเขาก็แพ้เราไปประมาณนี้ครับ อ่าใน ENE นะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับพออัพ patch ใหม่มาเนาะ อ่าได้เปรียบมากๆครับมีอมตะแล้วก็สะท้อนแรงด้วยตีก็แรงครับอ่าตอนนี้นะครับชูการ์เคนเก้าสิบห้าล้านเขามาเจอเราเขาก็แพ้เราอ่าเพราะว่า bot เราโหดกว่านะครับ อ่าพอเข้ามาดูนะครับ ENE เหมือนกันเนาะ เข้ามาครับแล้วก็มี buff อ่าเพิ่มเลือดเด้งอยู่นะครับเลือดเราสี่สิบเก้าล้านเนาะเลือดเขาสี่สิบสองล้านไอ้เลือด เลือดเขาสี่เลือดเขาสี่สิบเก้าเลือดผมสี่สิบสองครับอ่า ก็ประมาณนี้ครับตีไปตีกันมา ENE จะตีกันนานหน่อยเพราะว่าเลือดเด้งโอ้โหกันบานนะครับ มันอยู่ที่จังหวะใครออก skill นะครับเนี่ยเขามี Phoenix อะเขาก็เกิดมาอีกแต่ผมก็ชนะนะครับ เพราะว่ามีนะกวางเนาะ buff กวางนะครับชูการ์เคนเขาก็แพ้ไป มันอยู่ที่จังหวะการออก skill นะครับ ถ้า skill เราแรงกว่าเราก็ชนะนะครับ เนี่ยพอมาปุ๊บเขาก็ stun เราไว้เลยเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะครับจนกว่าเราจะหาย stun พอเรา stun คืนปุ๊บเราจะได้เปรียบครับจังหวะนี้อ่าเราก็ชนะไป เพราะว่าเขาไม่มีอมตะแล้วอ่า ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ skill อมตะทำให้เราได้เปรียบเนาะสำหรับใน ENE นะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็น skill ที่แบบ ENE ได้มาก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าใน ENE ก็ติดอันดับเนาะ ถึงว่าเขาจะร้อยล้านแต่เราก็พยายามสู้เขาได้อยู่ครับตอนนี้ ต่อไปนะครับเเรามาดู คุณสมบัติกันนะครับกับ skill นะว่าเราอัพยังยังไง ซึ่ง skill เนี่ยผมอัพหมดทุกอย่างเลยนะครับทุก skill เลยผมซื้อหมดเลย เพียงแต่ว่าลูกแก้ว skill มันไม่พอเนาะ skill นี้ผมก็เลยไม่อัพ ครับแล้วก็มี skill นี้อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้อัพก็ ถ้าผมมีแต้มสมทบเนาะผมก็จะเอามาทำต่อครับ มาอัพต่อแต้มกิวนะครับแต้มกิวมาอัพต่อ ซึ่งนี้ก็เป็น skill ที่ผมใช้เนาะ ครับแล้วก็ skill ที่ผมติดตั้งเนี่ยโหมดธรรมดาอันนี้ผมมั่วนะครับอ่าก็ใช้ประมาณนี้ใครจะใช้ก็ได้ครับ ต่อไปเป็นโหมดการต่อสู้นะครับ โหมดการต่อสู้เนี่ยผมจะเอา stun ไว้กดมือเนาะ แล้วก็พุ่งเข้าใส่เนี่ยเป็น auto ปักดาบเนี่ยก็เป็นกดมือครับ อันนี้ก็เป็น auto หมดเลยอ่า auto หมดทุกอย่างเลย ครับ ต่อไปคุณสมบัตินะครับอ่า attack นะครับผมอัพประมาณนี้ครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยผมอัพไม่เต็มด้วยนะครับเพราะว่าเอาเป็นทางผ่านเฉยๆเนาะ skill ไหนที่สำคัญสำคัญผมก็จะอัพเต็มไปครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ทางซ้ายทางขวาเนาะผมก็อัพ ครับอ่า อัพสิบเต็มสิบเต็มสิบเนี่ยครับ ส่วน skill นี้ผมอัพแค่หนึ่งนะเพราะว่าแต้มยังไม่พอเนาะถ้าแต้มเหลือเยอะๆผมก็มาอัพต่อ ส่วน skill defense นะครับเราเป็น ENE เนาะเราก็ควรจะอัพเยอะๆหน่อยครับผมก็อัพทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไล่มาครับ แต่ skill ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ skill อันนี้ครับ ก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะขโมยพลังชีวิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็สะท้อนความเสียหายด้วยแล้วก็ cooldown เนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม วิ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีที่สุดเลยนะของ ENE อ่าต่อมาผมก็อัพทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อัพมาเรื่อยๆครับจนอ่าเนี่ยเป็นอมตะนะครับอ่าก็คือความเสียหายที่สังหารเนาะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอมตะแล้วก็พลังชีวิตคงที่หนึ่งเป็นเวลาสามวิ อ่าครับก็อัพประมาณนี้นะครับ ต่อไปทั่วไปนะครับผมก็อัพ ประมาณนี้นะครับซึ่งอ่าทาง defense ด้านขวาเนี่ยผมอัพถึงแค่นี้อยู่เนาะเพราะว่าแต้มไม่พอครับ ตอนนี้ผมก็กะจะอัพด้านซ้ายนะครับแล้วก็อัพมาโจมตีไว้เนาะ อ่าเดี๋ยวจะอัพลงไปต่อเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพลังเพศธาตุนะครับก็คือเราสามารถอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับก็ถ้ามีแต้มเหลือก็อัพไว้ก็ได้ครับ อ่าซึ่งเราจะอัพได้แค่สามช่องข้างบนนะครับคือสามช่องข้างล่างเนี่ยมันอัพยังไม่ได้นะครับมันต้องรอเลเวลถึงแปดร้อยมั้งครับ น่าจะประมาณแปดร้อยถึงจะอัพได้นะครับ ก็ skill ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill โหมดธรรมดาไว้ฟาร์มนะครับ ผมก็อัพอันนี้นะครับ ควงดาบปักแล้วก็เพิ่มพลังเนาะ ส่วน skill โหมดต่อสู้ผมก็วางไว้ประมาณนี้ครับ แล้วที่ผมก็ไม่ได้เอาไอ้พวกบ่อน้ำการคุ้มครองมาแล้วก็นักรบข้างมาเนาะ เพราะว่าเวลาเราต่อสู้ครับ เรากดมือเนาะแล้วก็กดแบบนี้ เวลาสู้เราก็กด เพิ่มเลือดอ่า แล้วก็กดแบบนี้ก่อนครับ แล้วก็เข้าไป stun เขาจู่โจม อ่าแล้วก็ปักดาบเนี่ยครับอ่าแล้วก็ค่อยกดสะท้อนทีหลังอะไรประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็เป็นรีวิวในสาย ENE นะครับผม อ่าซึ่งใครอยากจะเข้ามา สอบถามอะไรก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ พร้อมตอบคำถาม ครับ